ผม บรรยากาศก็จะมืดๆหน่อยนะครับผมตรงนี้ไม่มีแสงไฟ เขียนลายให้เอ็มร้อยครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ตรงนี้มีงานบวชครับผม คือที่ไง เฮ็ดแบบไหม เตียดดอกไอ้น้องปังเนี่ย <laughs> ไม่พลาดเลยคิดแค่เดียวไม่พลาดเลย สวัสดีทุกๆท่านนะครับสวัสดีเฮาเด้อเฮาเฮาเฮา สวัสดีครับแม่นกเล็กสวัสดีครับผมใครเป็นคนเขียน ร้านหนึ่งครับผมร้านหนึ่งเขียนให้ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ เออ กันข้อแล้วอะไรคอย จับปลาโดนเนี่ย ไอ้เซ่พี่นึง มีไฟส่องครับผมมีไฟส่องครับผม แม่ตรงนี้ไม่มีไฟครับผมพวก พอดี นุชากับหนึ่งนิดธุรกิจเยอะ เช็ดมา บน เอ๊ะ หยุด พูดคุยถามได้นะทุกท่านทำไมไม่เขียน เองคะ โอ้ยแม่เขียนเองก็ได้แต่ต้องอยากใช้หน่อย ดีกว่าอยู่เฉยๆใช้หัดทำมั้งครับผม
เอ้า
ใช้หัดทำมั้งครับผม ให้แต่ผมทำให้ก็เป็นแต่ผมคนเดียวแหละเนาะ
เอ้า
ให้มาหัดทำบ้างช่วยเหลือตัวเองบ้าง ที่เขียนนี่มีแต่ล้านล้านนะแม่
ได้นะ
สวัสดีทุกๆท่านนะครับผมสวัสดีนะครับผมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะทุกๆท่านนะครับผม
อะไรต้อง
พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับผมสวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับ
เออเนาะบางบางนะ
วันเกิดไพโจ้พรุ่งนี้ใช่ไหมครับผมเห็นก็บอกว่าให้ โยนรักไปแทนไพโจ้อยู่พรุ่งนี้งานพรุ่งนี้
ที่จริงไอ้ที่จริงไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยเยื่อแม่แต่เยื่อแม่
สวัสดีทุกๆท่านเนี่ยขึ้นได้ไง
ลบมึงโบ
เอ๊ะ เอ๊ะได้ไงกันละ
แม่ห้องจ้า
สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีด็อกเด็กนะครับผมสวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับ พูดคุยคอมเมนต์กับเราได้เลยนะครับผม
อืม เอ้า เอ้า นี่
<laughs>
โอ้ยแล้วผมก็หน้าปืดไว้
สวัสดีทุกๆท่านนะครับผมสวัสดีแม่ๆทุกท่านเลยนะครับผม สวัสดีทุกท่านพูดคุยกันได้นะครับผมสวัสดีนะครับผม เย้ติดตัวมาชี้เจียง เธอจีเรียกตัวซาหนึ่งเหรอ <coughs>
อืม
มาเขียนต้นข้ามมืดนะ หนึ่งก็ ไปหว่านปุ๋ยไปหว่านปุ๋ยข้าวมาแม่ เทวดานุชาก็กำลังเลิกเรียนกำลังมาครับผม เอ็มบอกว่านุ ทำอะไรกับหน้าฉัน ส่องให้พี่หนึ่งเห็นที่นั่นให้พี่หนึ่งส่องเองก็ได้ตัว
อ่ะอ่ะนี่สัตว์ดอกกว้าง
ข้างๆกันไล่ลงมาข้างๆให้เรื่องมันก็ตะโบ
เนี่ย
นะฮะ
ให้บัวเอง
<laughs> ติดดอกเอาเลยงาเจี๊ยเจี๊ยงไง สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม มีอะไร เสื้อเพนบอ มีลายอยู่แม่
เดี๋ยววิ่งหนีแมว
ใครจะให้คะแนนช้างก็ได้นะครับแม่ป้อนอาหารน้องช้างได้นะครับผม ป้อนอาหารน้องช้างได้นะครับผมทุกท่านนะครับ
โอ้บุญที่นี่
ลุงเสื้อแม่ซัดซัดเอซัดเอ
ใช่ เออ แต่มันไม่ฟัง เอ้าเฮ้ย
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมสวัสดีนะครับ เช็ดเช็ดเช็ด เอ๊ะ
เอ้า
เอาลายเสือเป็นให้แม่นกเล็กหน่อย
เดี๋ยววิ่งหนีแมว
เสือวิ่งหนีแมว พรุ่งนี้ไปแห่อยู่สีขอก่อนแม่กลับช่วงเย็นครับผมออกช่วงเย็นครับผม ออกช่วงเย็นช่วงมืดนะครับ เอากอบเตี้ยอะ เอาเด้อเอาเด้อ พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับแม่ๆทุกๆท่านนะครับผม สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับผม บอกไม่ถึงตาแม่ไม่แสบตาหรอกครับผม ลืมเรียบแล้วหรอไง
เหลือแล้ว
เอา
เอา ตีตีตี บน
บน
บนบน บนเอา
อ่ะ กอบแอกอบอะกอบ
เอา
เอา
เอาเอา
เอ๊ะกอบปลายมาเลยเอาเอา
เอาเอา เอา
ที่บ้านมีสองเชือกครับผม ฮัลโหลสวัสดีครับ
เอา เอา
เรียวเลยหัวใจยุงไป
โอ้ลมหายใจนั่นละมีเสมอเนี่ย เอาเอา เอา เอา กินแล้ว เอา นี่
จุดที่นี่ เป็นจุดจำ
บอลกระโต้เลย เออ
สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีนะครับ
เอา เอา ลุกนี่เกินตีหนึ่งเอา
เอาวะหรอ
ลุกลุก อะอะ บนสูงมาเวลาหนู อืม อืม เอา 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 อืม อืม เอา ป่าป่า ไปกันหนึ่งที่เอา เอา เอา สิบ
เช็ดเช็ดเช็ด
ว่ามัน อยู่โน่น
ครับลืมไม่เด็ก
สวัสดีน้องไงที่ถ่ายรถเข็นนะครับสวัสดีนะครับผม
แต่งนี่เลย
ตั้งแต่คืนนี้เลย ทำอะไรกันครับผมวาดลายให้เอ็มร้อยครับผมออกงานพรุ่งนี้ครับผม
คือ
อยู่นอกตัวไหนฮะ
ตีในตอนสอง ตอนนี้ตอนนี้หมด ไม่เป็นมวนนะ
พยายามที่เรา
โอ้ยพี่ว่า
ออกงานบวชแถวบ้านครับผมน้อย
อ๋อ
โอ้ย
ออกงานบวชครับผมแล้วก็ต่อไปวิเชียรบุรีเลยครับ
เดี๋ยวแล้ว
โทษทางที่กับว่าเรื่องไก่สี่
อ๋อ เออนี่
พรุ่งนี้ว่าไปไปกับยอดรักมั้งครับผม เห็นว่ายอดรักมั้งครับผม
มันยืนนะแม่
ไหนหันมาดิไปตรงนู้นเก็บมาด้วยเก็บย่ามาด้วย
จ้ากระดิ่งกระดิ่งโอ้ยเก็บ
เออ เออ
ดึงดึง
โอเค
กูลุงหัวใจกับโนเป็ดแล้วไงเราดูว่าเรา ดูเตะ
ลายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแม่แม่ โอ้โหหล่อเลยครับขอบคุณครับผม เดี๋ยวให้สีแห้งก่อนค่อยไปผูก
เรื่องน้องแม่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา อุ้ย เอาว่าไป
ไม่ต้องเพลงง่ายๆไม่ต้องเพลงไม่ต้องเพลง
ฮะ
ไม่ต้องเพลง
อะไรอ่ะ
อ่านแล้วหันมาหันมา
เออ
ดูดี
เอ๊ะ
น่าเวลาตกเพลงอะไร
เสร็จแล้วเลยเสร็จแล้วครับแม่
อุ้มว่ากระโตนนะผีดู
ปิกนิกเจ๊กระตอ
เดี๋ยว
กระโตนที
เออ
เพลงด้วยกันด้วย
เสื้อไปสำเนียงแล้ว
เออคือเริ่มคือคือก็
เอา เอาเอา เฮ้ย
สวัสดีทุกทุกท่านนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้สีแห้งก่อน วิทยาพระอาจารย์มากี่ก็เอาเก็บบนปิกมา
ทีสวย
อ้าว เก๊กรอหน่อยบักเอ็มก็ นึ่งพริกไหมละ
มา
ถ่ายรูปพริกไหม
ยังอู้เลย เสียงอะไร
เนี่ยสิเพื่อยังไง
เจ้าไหน
เดี๋ยวดูเพื่อเนี่ย
อะไรนี่
ไอ้ อันนี้
เออ อันนี้โว้
เดี๋ยวเลย
ตรงกลาง อืม
โอเค
อันเรือจุดนี้
เนี่ย
บ๊อบ
สู้สู้เฝ้าบ้านครับผมสู้เฝ้าบ้าน เนี่ยสู้ๆก็อยู่กับเอ็มร้อยแล้วแม่ ดูเอ็มร้อยวาดลายอยู่ เดี๋ยวมันต้นมาฮับมาให้ให้ มีอะไรไหมจ๊ะ อ๋อฮะฮะ
นี่คือนักร้องเนาชัด
อี
ต้องเอา นะครับ
ให้กินว่าสี
ตอนยาก
โดเอ็น
ฮะ
เยอะไหมวะ
ดูกูดูบนบน ดูบนเนี้ย
นี่ของรถ
อยากดูเฮ้ยเฮ้ย อาจารย์นกแก้ลาไม่รู้ทำน้องๆเงียบน้องๆเลยไง
ก็เรียกมากลับมาครับคือ
เออ แล้วก็เป็นการเตือนเออไอ้ดูนะ
กันแน่เราเยอะเนาะไอ้ ระวังทางเงา รับที่เกียร
นี่ เยอะมากทีเดียว
พอใจกับการที่ขึ้นบ้านไหมครับ
ยัง
อย่าง
วงกลมมัน เล็กใหญ่เล็กใหญ่
คุณต้องการวงกลมตรงไหนไหม
ใช่
คุณต้องการวงกลมตรงไหน
อะไรบ่เยอะ
ดีแล้ว
ฝั่งโน้น
โอ้แตกสักลงเลย
ก็ ลงไปเหมือนกัน
เอาไปดึงดู
แต่ประเด็นที่มันมองไป อยากให้ทุกคนรับรู้ อ๋อ
อ๋อเราบอกกันเยอะ
มันชาปบเลย
ออดออดบนเรือบนตะบันตะบัน
ไอ้ปอเดียงแต่รูปใบสามกันเลย
หลุดเกาะเลยมึง
เนาะเอาเก็บมาเกาะ ก็ไงเก็บมาเกาะลง
เอ้ย
นะโอ้ย
มาไปพวกก็เอาไปกี่ดุง
ก็ไปจะละไอ้
เดี๋ยวละอะไรบ้าง
ฮะ
ว่าผูกเสร็จยังไปกิน ข้าววันลงจบ ผ่านต้มไก่
อ๋อ
แล้วเหรอวะ
มาเร็ว
ผูกสร้างก้อนนี่แหละ
อ๋อไปไปโอ้
สร้างแล้วแล้ว ฮะ ไหนตัวนี้
ผมหมอ
แกบ่
ผมหมอ
แกบ่
เรือปองไปเลย มึงไปเกี่ยว
แกฮะ ไปกับพี่ก็ต้อง
ฮะ
อยากปัดกับเพื่อนนะแต่แล้วจี
เอ้ยอย่างนี้
ปัด
เอ้หมอนี่ทวดหรือกระปอง
ของ อะไรกันนะ เพราะว่าเราอาจจะงูอ่านทางนะ
นี่แต่
จะสู้กันนะจะสู้จะสู้
สวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่แล้วนะครับผม
ฉันชื่ออะไรชื่อสีดอซูซูครับผมขออนุญาตลงไลน์เด้อแม่แม่เด้อไปกินข้าววันนี้ครับผมเตรียมของขึ้นรถครับผม